สุ่มผลล่าค่าหัวภายในหนึ่งนาที เริ่ม มามามา สุ่มผลก่อนสุ่มผลก่อนเร็ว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 ปึ๊บโอ้โหฟาวคอนชิบหายละ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร เอาเชยกดผิดโอ้โหเวลา กิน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 ฟาวคอนฟาวคอนไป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  โอเคบวกอยู่พอดี บินไป skill อ่ะโอเคมีปีกละ last last shot last shot เออชิปเวนกรรม เออโอ้โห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 ใจเย็นวัยรุ่น วัยรุ่นใจเย็น วัยรุ่นใจเย็นไป โอ้แล้วเนื้อชิบเป่ง โอ้โห โอ้โหโอ้โห นี่อ๋อ ไม่โดนอะไรเลย นี่เนี่ย โอ้โห นี่เนี่ย โอ้โหภารกิจครั้งนี้ไม่สำเร็จว่ะโอเคใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กดติดตามให้ผมด้วยสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบาย